เรื่องของห้ามปราศัยนะครับเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมเรียนว่าตอนนี้มันจะใช้ต่อเมื่อ นะครับในการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์ก็เช่นกันนะเรื่องของดนตรีกวีศิลปะเนี่ย ที่ห้ามถูกมาใช้จริงๆแล้วห้ามมหรสพไปแสดงบนเวที นะครับการทำตอนนี้ก่อนการเลือกตั้งแน่นอนนะย่อมไม่มีความผิดเพราะว่ายังไม่ได้มีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้ง เป็นกติกาที่ระบุออกมาและมีการเตรียมพร้อมที่จะให้มีการใช้จนกว่าจะมีการเลือกตั้งอย่างไรก็ตามทุกอย่างยังมีเวลาประชาธิปัตย์สามารถปรับปรุงตัวได้นะครับทางรวมไทยสร้างชาติก็สามารถที่จะทำการปรับปรุงตัวได้ อยู่ที่ว่า vision ของผู้นำจะทำการปรับบริหารนะโครงสร้างของพรรค นะไม่ว่าจะเป็น vision ไม่ว่าจะเป็น mission วางระยะสั้นกลางยาวอย่างไรนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นข้อโต้แย้งข้อความขัดแย้งที่เกิดขึ้น นะครับที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์กับพรรครวมไทยซึ่งมีวาทกรรมที่ชื่อว่าตกเบ็ดในบ่อเพื่อน
อย่างมันมีพรรคที่พยายามที่จะ ไปตกลงกับ สมาชิกของพรรคอื่น
อืม
โดยจะให้เงินให้ทอง แล้วก็มันก็มีพรรคเหมือนกันที่มากลัวว่าสมาชิกจะออกก็เอาเงินยัดเงินมามึงจะออกนะกูให้เงินตอนนู้นตอนนี้นะ
อืม
อันนี้ก็เรียกว่า ตกปลาในบ่อตัวเอง
อืม
ใช่ไหมอันประเภทแรกคือตกปลาในบ่อเพื่อน
อืม
แต่ก็บางพรรคก็ต้องยัดเงินเพื่อไม่ให้สมาชิก ออกจากพรรคอย่างนี้ก็เรียกว่าตกปลาในบ่อตัวเองมันก็จะมีสองอย่าง
แล้วของพี่ยังไงครับเพราะว่ามีครับเพราะว่าดึงคนประชาธิปัตย์มาอยู่กับ
เหมือน
รวมไทย
พอคนที่มาประชาธิปัตย์เหมือนผมเนี่ยเคยตกผมได้อะ
เขาจะ อืม
ถือคันเบ็ดมากูก็เตะก้านคอมึงแล้ว ยังไม่ทันได้ตกเลยมึงถือคันเบ็ดมากูเตะก้านคอมึงเลย
แต่เขาพูดก็เหมือนคล้ายๆเรานะเหมือนคล้ายๆพรรคเราหรือเปล่า
แล้วเขา เหมือนกับว่าเราเอาพาสมาชิกออกมาหมดอย่างเงี้ยพี่
ก็ทำไมเขาออกไปถามก็ดูนั่นนะยืนหน้าเป็นแถวนะประชาธิปัตย์เก่าๆทำไมมันถึงออกล่ะ
อ๋อ
เพราะอะไรคะ
ใช่ไหม
เราไม่ได้ตกเขาใช่ไหม
ก็มันไม่สามารถจะรักษาอุดมการณ์เดิมไม่ได้แล้วพรรคตั้งแต่เสนีตายในอุดมการณ์มันก็อ่อนมาเรื่อยๆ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 ผมสังเกตมาตลอด
อืม
ใช่ไหม ผมสังเกตมาตลอดแล้วคนที่อยู่ก็ไม่รักษาเมื่อก่อนเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เลือกตั้งเลือกกรรมการบริหารกันเราไม่เคยซื้อเสียงกันระยะหลังนี้ซื้อสสคนละแสนสองแสน แล้วได้ข่าวยัดเงินบางคนเป็นถึงล้าน แล้วคนอย่างผมอยู่ได้ไงถ้าพรรคตกต่ำถึงขนาดนี้ นี่คือพูดตรงๆก็ได้อย่าพูดแบบก็นี่คือผมไงเวลาผมพูดก็คุณก็ไม่น่ามาสัมภาษณ์ผมได้ศัตรูอีกแล้วเนี่ย รู้แล้วผมปากหมา
แต่เราไม่ได้ตกของเขาใช่ไหมเราไม่ได้ไปตก
เขา
ไม่ม
มาเองนะ
เขามาเองใช่ไหม
ีผมก็มาเองมันตกได้ไงเนอะยืนนักเลงฝั่งทนตัวมันมาเงินมันมากจะตายชุมพลนี่มีเงินเป็นพันล้านใครไปตกมันได้ชุมพลเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์ไปเห็นให้สัมภาษณ์ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ป่ะไม่ใช่ชุมพลหรือเปล่าหน้าคล้ายๆนะรู้จักเมียมันสนิท
ก็คือยืนยันตกไม่ได้แน่นอน
ยืนยันว่า ไม่ได้มาตกอ่ะ
มา
เขามีเงินเป็นพันล้านใครจะไปตกเขาได้
ได้เอง
ก้อยหัวก้อย
อย่างผมนี่ไม่ก็มีเงินเนี่ยรอมันมาตกเสือไม่มีใครตก มึงไม่ต้องให้กู200 ล้านนะกู1 ล้านกูก็ไปแล้วคนมีกิเลสหนามันกูนี่ ใช่ไหม
แต่มาเที่ยวนี้นี่มาเองใช่ไหมคะ
ก็มาเอง
แล้วคนอื่นที่มาเนี่ยค่ะพี่ลง
คนอื่นที่มาพี่ไม่เห็นมีใครเลยนะ
มาเพราะว่าอะไร
ที่ก็มาด้วยเงินเนี่ยไม่มี
อืม
ที่มาสมัครผ่านพี่เยอะแยะก็เขาทนอยู่ที่เดิมไม่ได้
อืม
ก็เหมือนอย่างคุณจุมพลพูดเมื่อกี้ก็ได้ยินอยู่ว่าลูกสาวเขาเองเนี่ยเขาบอกพ่อหนูไม่ไหวแล้วพรรคมันเละถึงขนาดนี้หนูไม่อยากอยู่กันแล้วคุณพ่อหาพรรคใหม่ให้เถอะ นี่คือที่มา ผมเป็นคนไปเจรจากับคุณจุมพลเอง ว่าเขาอึดอัดเหมือนกัน
เป็นเพราะ
เพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ยมีคนไปตอน
เขาอึดอัดใครคะอึดอัดหัวหน้าหรืออึดอัดใคร
ลูกสาวจุมพลลูกสาวจุมพลที่มันเป็นสสนี่แหละ
หมายถึงเขาอึดอัดหัวหน้าเหรอคุณจุรินทร์
ก็คือ
อึดอัดใครคะ
อย่างนี้เหรอคะ
อะไรนะ
อึดอัดกับหัวหน้าพรรคเหรอคะหรือว่า
เดี๋ยวกำลังจะเล่าให้ฟังก็คือว่า <laughs> ก็ไอ้ลูกสาวจุมพลเนี่ยมันอยู่ๆก็มีการเลือกตั้งกรรมการบริหารกันในพรรคประชาธิปัตย์นะ
ก้อยนะก้อยนั่งลงมันบังกล้องพี่
แล้วปรากฏว่ามีคนเอาเงินให้เขามา500,000 บาทเพราะเขากลุ่มของเขามีอยู่3 คนน่ะบอกช่วยเจรจากลุ่มด้วยเพื่อยกมือเลือกให้มันก็เอาเงินมาบอกพ่อมันนี่มันอะไรเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์พ่อ บอกว่าเอาเงินไปคืนมานะบอกว่าเงิน500,000ไม่มีความหมายเพราะว่าพ่อนี่มีเงินเป็นพันล้าน ลูกสาวนี่คือความอึดอัดของลูกสาวลูกสาวบอกหนูไม่อยากอยู่แล้วพรรคนี้เพราะมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ใช่ไหมเข้าใจยัง
โอเคจบข่าว
หัวหน้าพรรคเกี่ยว
ได้แล้ว
หัวหน้าพรรคไม่รู้หัวหน้าพรรคมันก็ไม่มีตังค์แล้วจุรินทร์น่ะ จุรินทร์มีที่ไหน
ไม่มีเงิน
จุรินทร์ไม่ใช่คนมีเงินมันก็เพราะว่าผมรวยกว่านะ เพราะเมียผม
เมียรวยเมียรวย
เมียรวยไง ลูกพลเอกไง ทรัพย์สินเยอะไง ใช่ไหม จุรินทร์มันไม่มีรวยเหมือนผมนี่ แต่มันได้เป็นเพราะคุณชวนหนุนมานะ
อ๋อ
คุณชวนบอกผมเองว่าจุรินทร์ได้เป็นเพราะพี่ช่วยมันเมื่อก็ดีแล้วตอนนั้นก็บอกว่าแล้วทำไมแม่มันลาออกเรื่องไอ้ปรินน่ะเวลาออกแล้วก็เลือกตั้งใหม่พี่ก็ช่วยมันก็กลับมาใหม่ได้แต่ก็ล้างมลทินได้ไงแกก็ พี่ก็เห็นด้วย
ในเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ก็ซัดกันไป ซัดกันมานะตกปลาในบ่อเพื่อน นะครับในขณะที่พี่ศรีสุวรรณจรรยาก็ยืนยันจะ เอาผิดกับรวมไทยสร้างชาติ ยืนยันว่าการปราศัยของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีมีความผิด 100% ส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ จะโดนร้องนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของ การที่จัด MB ขึ้นมานะซึ่งพี่ศรีสุวรรณบอกว่าไม่ผิด นะอดีตเลขากกต.ก็ยืนยันบอกว่าผิดแน่นอน นะครับตอนนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับประชาธิปัตย์ตอนนี้คนก็ทยอยแห่ออกแห่ออก แล้วก็ไหลเข้าไปรวมไทยสร้างชาติ ไหลเข้าไปฝั่งพลังประชารัฐ นะครับทำไมประชาธิปัตย์เป็นแบบนี้และจะมีทางแก้ไขหรือไม่ ที่ผ่านมาคุณชวนหลีกภัยก็ได้ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่ามีการซื้อ คนถึง200ล้านบาท นะครับย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอื่น ในขณะที่คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีก็บอกว่าการดึงสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์มาอยู่ รวมไทยสร้างชาตินะบอกว่าคนที่มาพรรคจากประชาธิปัตย์เหมือนตนอยากถามว่าใครจะมา ตกตนได้ แค่ คันเบ็ดก็ถูกเตะก้านคอซะแล้วยังไม่ทันได้ตกเลยนะครับ คนที่ออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ต้องไปถามดูว่าทำไมเขาถึงออกเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถรักษาอุดมการณ์เดิมไว้ได้แล้ว นะครับตั้งแต่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเสียชีวิตนะครับอุดมการณ์ก็อ่อนมาเรื่อยๆ ผมสังเกตมาโดยตลอดคนที่อยู่ก็ไม่รักษาอุดมการณ์เมื่อก่อนพรรคประชาธิปัตย์นะครับเลือกตั้ง เลือกกรรมการบริหารไม่เคยซื้อแต่ระยะหลังซื้อกันคนละแสนสองแสน และได้ข่าวยัดเงินบางคนไปถึงล้านแล้ว คนอย่างผมจะอยู่อย่างไรถ้าพรรคตกต่ำถึงขนาดนี้ นะครับเมื่อถามว่ายืนยันไม่ได้ในการตก คนจากพรรคประชาธิปัตย์มาใช่หรือไม่นะไตรรงค์กล่าวว่าไม่มี เขามาเองไปตกเขาได้อย่างไรแต่ละคนมีเงินมากมายกันทั้งนั้น นะครับอย่างคุณชุมพลมีเงินเป็นพันๆล้านใครจะไปตกเขาได้ อย่างผมไม่ค่อยมีเงิน รอให้ มันมาตกหรือเสือกไม่มีใครตก ไม่ต้องให้ถึง200ล้านหรอกแค่1ล้านก็ไปแล้ว นะครับเพราะคนอย่างผมมีกิเลสหนายืนยันว่าการที่ผมมาพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับเป็นการมาเองส่วนสสคนอื่นที่มาก็ไม่เห็นมีใครเอาเงินมาด้วยที่เขามาสมัครกันเยอะแยะก็เพราะเขาทนไม่ได้ นะครับสำหรับนายชุมพลผมเป็นคนไปเจรจาเองเพราะเขาอึดอัดเนื่องจากลูกสาวของเขาบอกว่าอยู่ๆก็มีการเลือกตั้งกรรมการบริหารปรากฏว่ามีคนเอาเงินมาให้ 500,000 บอกให้เจรจา ในกลุ่มที่มีอยู่3คนให้มาช่วย เลือกให้นะ ลูกสาวนายชุมพลจึง มาเล่าให้พ่อฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประชาธิปัตย์ นะครับนายจุมพลจึงบอกให้ลูกสาวเอาเงินไปคืนและบอกว่าเงิน 500,000 ไม่มีความหมาย เพราะพ่อมีเงินเป็นพันๆล้านคือความอึดอัดของลูกสาวชุมพลที่บอกว่าไม่อยากอยู่แล้วประชาธิปัตย์เพราะมันไม่เหมือนเดิมแล้ว นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามถึงหัวหน้าพรรคนะฮะ เกี่ยวข้องหรือไม่นายไตรรงค์กล่าวว่าตนไม่ทราบเพราะจุรินทร์เป็นคนที่ไม่มีตังค์อยู่แล้ว ตนว่าคนรวย ตนว่าตนรวยมากกว่านะภรรยา รวยนายจุรินทร์ไม่ได้รวยเหมือนตนแต่ที่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเพราะนายชวนหลีกภัยสนับสนุนซึ่งนายชวนบอกกับตนเอง ซึ่งตนก็บอกไปว่าก็ดีแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนมาโดยตลอดนะประชาธิปัตย์น่าห่วง เป็นพรรคการเมืองที่ตั้งวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2570 475 ประมาณ 60 ประมาณนั้นนะครับ ก็ตั้งมาประมาณ 80 ปีตอนนี้ ภาพลักษณ์ที่ถูกมองออกมาคนที่เป็นเจ้าของพรรคก็กลับกลายเป็นคุณชวนหลีกภัยนะครับอย่างที่อาจารย์ไตรรงค์บอกกันแหละ นะครับตอนนี้ประชาธิปัตย์กำลังอ่อนแอใช่ไหมก็อ่อนแอและอ่อนแอที่สุดและกำลังอ่อนแอเรื่อยๆนะครับผมเคยเรียนไว้ว่าสิ่งแรกที่ประชาธิปัตย์ต้องทำคือการ rebranding ก็มีความพยายาม rebranding ในการทำ มิวสิกวิดีโอขึ้นมานะแต่ปรากฏว่าการทำมิวสิกวิดีโอขึ้นมาเนี่ยก็หวังว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของประชาธิปัตย์นั้นเปลี่ยนแปลงไปสื่อที่นำเสนอมันค่อนข้างจะแคบ นะครับจริงๆประชาธิปัตย์มีจุดแข็งนะแต่การวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะผิดปุ๊บก็เลยส่งผลทำให้ ความเชื่อมั่นในประชาธิปัตย์นั้นอ่อนแอลงประกอบกับพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เริ่มต้นจากอุดมการณ์ นะครับของผู้ที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มารวมกันแต่ปรากฏว่าทุกอย่างมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนแปลงไปมันก็เป็นไปตามเวลานะครับสามารถตอนนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วประชาธิปัตย์สามารถแก้ได้ไหมแก้ได้ครับไม่ยากหรอกนะครับอยู่ที่ไหนอยู่ที่เรื่องของ ภาพลักษณ์องค์กรหรือการ rebranding นะครับสองพรรครวมไทยเนี่ย นะครับที่ปรากฏว่า คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีไปปราศัยเกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ย นะครับซึ่งผมก็มีส่วนในการร่างรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นนะครับเรื่องของห้ามปราศัยนะครับเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมเรียนว่าตอนนี้มันจะใช้ต่อเมื่อ นะครับในการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์ก็เช่นกันนะเรื่องของดนตรีกวีศิลปะเนี่ย ที่ห้ามถูกมาใช้จริงๆแล้วห้ามมหรสพไปแสดงบนเวที นะครับการทำตอนนี้ก่อนการเลือกตั้งแน่นอนนะย่อมไม่มีความผิดเพราะว่ายังไม่ได้มีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้ง เป็นกติกาที่ระบุออกมาและมีการเตรียมพร้อมที่จะให้มีการใช้จนกว่าจะมีการเลือกตั้งอย่างไรก็ตามทุกอย่างยังมีเวลาประชาธิปัตย์สามารถปรับปรุงตัวได้นะครับทางรวมไทยสร้างชาติก็สามารถที่จะทำการปรับปรุงตัวได้ อยู่ที่ว่า vision ของผู้นำจะทำการปรับ บริหารนะโครงสร้างของพรรค ไม่ว่าจะเป็น vision ไม่ว่าจะเป็น mission วางระยะสั้นกลางยาวอย่างไรนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เจ้าหญิงของคนไทย สดใสและสวยงามชาวไทยเห็นพระองค์ได้ทรงงานเพื่อปวงชน ใบหน้าอาบรอยยิ้ม เราปลื้มปริ่มและสุขล้น ท่านงานหนักไม่เคยบ่นประชาชนรักทัดทูน
เจ้าหญิงคือแบบอย่าง ยามว่างมันศึกษา ทุกศาสตร์คือวิชาไม่เหนื่อยล้าเพื่อแผ่นดิน ชาวไทยแสนโชคดี มีพระองค์กลางดังหิน ท่านเปรียบดังแผ่นดินคือรอยยิ้มของชาติไทย ขอ ฟ้าโปรดเมตตา ให้ปวงข้า เห็น พระองค์
แข็งแรงฟื้นเร็วพลัน รอคอยท่านพบปวงชน
หัวใจคนไทยทุกคน
จะสดใสไม่มองมน
วันนี้ขอพระองค์ทรงปลอดภัย เจ้าหญิงของคนไทย สดใสและสวยงามชาวไทยเห็นพระองค์ได้ทรงงานเพื่อปวงชน ใบหน้าอาบรอยยิ้ม เราปลื้มปริ่มและสุขล้น ท่านงานหนักไม่เคยบ่นประชาชนรักเธอทูล
เจ้าหญิงคือแบบอย่าง ยามว่างมันศึกษา ทุกศาสตร์คือวิชาไม่เหนื่อยล้าเพื่อแผ่นดิน ชาวไทยแสนโชคดี มีพระองค์แกร่งดังหิน ท่านเปรียบดังแผ่นดินคือรอยยิ้มของชาติไทย ขอ ฟ้าโปรดเมตตา ให้ปวงข้า เห็นพระองค์
แข็งแรงฟื้นเร็วพลัน รอคอยท่านพบปวงชน
หัวใจคนไทยทุกคน จะสดใสไม่มองมน
วันนี้ขอพระองค์ทรงปลอดภัย แข็งแรงฟื้นเร็วพลัน รอคอยท่านพบปวงชน วันนี้ขอพระองค์ ทรงปลอดภัย